สวัสดียามเย็นนะครับผมกับราชาไซง่อนเวียดนามเมืองญาจางนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตพ่อไก่ให้ดูอีกหนึ่งคู่นะครับผม ตัวนี้เป็นสาย นำเข้าจากเวียดนามเมืองญาจางนะครับ เป็นเวียดนามร้อยนะครับ อายุ 9 เดือนนะครับ 9 เดือน 10 เดือนนะครับ ตัวผู้ตัวนี้ครับผม นำเข้าจากเวียดนามเมืองญาจางนะครับผม เชิงชนกัดบ่าทุบหลังนะครับผม ใครที่สนอกสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ที่ 0942755006 นะครับผม เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับผม โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ตัวเมียก็เป็นสายนำเข้าจากเวียดนามเมืองญาจางนะครับผม เป็นเวียดนามร้อยทั้งคู่นะครับผม นำเข้าจากเวียดนามครับ ใครที่สนอกสนใจที่พร้อมจะปิดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ผมราชาไซง่อนเวียดนามเมืองญาจางครับ ขอบคุณครับ